สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการไทยแฟรนไชส์ทอล์กนะครับรายการที่รวบรวมข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวธุรกิจ SME และแฟรนไชส์ของบ้านเรา ผม X นะครับผู้บริหาร thaifranchisecenter ตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์ที่เป็นกูรูด้านธุรกิจแฟรนไชส์อันดับต้นๆของประเทศไทยนะครับอาจารย์เป็นผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็เป็นที่ปรึกษาธุรกิจแฟรนไชส์กับหลายๆแบรนด์เลยภายใต้ thaifranchisecenter นะครับอาจารย์แนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ ผมอาจารย์สุภักดิ์นะครับ เป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจแฟรนไชส์มากว่า สามสิบ ปี
อาจารย์คอร์สแฟรนไชส์สตาร์ทอัพมันดียังไงแล้วมันช่วยพัฒนาธุรกิจตัวเองเป็นแฟรนไชส์ได้อย่างไรครับอาจารย์
เป็นหัวข้อเริ่มต้นสำหรับคนที่ไม่มีความรู้ในเรื่องของธุรกิจแฟรนไชส์เป็นขั้นเป็นตอนอย่างเป็นระบบตั้งแต่ mindset เอา Data ในองค์กรและภายนอกองค์กรเข้ามาวิเคราะห์ในเชิงธุรกิจกัน แล้วก็จะเจอ ห้า ขั้นตอนที่สำคัญในการพัฒนาธุรกิจของตนเองเป็นแฟรนไชส์ซอร์และรวมทั้ง สี่ เอกสารสำคัญที่จะสร้างระบบธุรกิจแฟรนไชส์ของคุณให้สมบูรณ์แบบนี่เป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งในคลาสเรียนผมจะมีการสอนตรงนี้อย่างเจาะลึก มีตัวอย่างอย่างชัดเจน ยิ่งใครก็ตามที่เข้าสู่ในการ private consult ผมจะมีการแนะนำในทีละแบรนด์ทีละแบรนด์เลยว่าท่านจะมีกลยุทธ์ในการเพิ่ม ที เอ และในการเพิ่ม ที ซี ได้อย่างไร เพราะถ้าเกิด ที เอ ที ซี ท่านต่ำกำไรของท่านน้อย มันก็จะไม่พอแบ่งในระบบแฟรนไชส์ซึ่งก็จะเป็นปัญหาต่อไปในเรื่องของการทำร้านต้นแบบของคุณต่อไป ซึ่งผมเองและทีมงานมีกลยุทธ์ในการแนะนำให้ธุรกิจของท่านเพิ่ม ที เอ ที ซี และเพิ่มกำไรในสาขาของท่านเพื่อให้พอแบ่งและเข้าสู่ระบบแฟรนไชส์ต่อไป
ที่เป็นเรื่องของการสร้างเอกลักษณ์ให้กับธุรกิจทำเป็น Unity บ้างแบบ unique เลยอะแบบดี ซี ไอ ชัดเจนแต่สำหรับบางร้านที่ยังหาเอกลักษณ์ทางธุรกิจตัวเองไม่เจอดีไซน์ไม่เจอ ซี ไอ ไม่เจอในคอร์สนี้อาจารย์มีสอนด้วย
มีสอนด้วยครับ สาเหตุที่ว่าทำไมธุรกิจเราถึงจะต้องมีเอกลักษณ์ เราจะต้องยอมรับก่อนว่าธุรกิจที่เราทำเนี่ยไม่ใช่คนแรกและคนเดียวในประเทศไทย เพราะฉะนั้นพอมีคนทำมาก่อนหน้านั้นแล้ว
นอกเหนือจากคอร์สแฟรนไชส์สตาร์ทอัพที่คนมาเรียนเยอะมากเลยอาจารย์แล้วบางคนอยากเรียนแบบเข้มข้นเชิงลึกมากขึ้นมีคอร์สอื่นๆอีกบ้างไหมครับอาจารย์
ผมต้องบอกว่าหลักสูตรแฟรนไชส์จัมป์อัพเนี่ยเป็นหลักสูตรน้องใหม่ที่น่าสนใจ
ครับ
ที่ว่าน่าสนใจเพราะว่ามีผู้ประกอบการจำนวนเยอะมากเลยที่พอเรียนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเขาต้องการที่จะทำเวิร์กช็อปในการเจาะลึกในธุรกิจของเขา
ครับ
แล้วหลักสูตรแฟรนไชส์จัมป์อัพเนี่ยมีทั้งหมด สอง วัน นั่นสิ่งที่ผู้ประกอบการจะได้ก็คือได้ทั้งเนื้อหาที่เป็นหลักการ
ครับ
ทฤษฎีตัวอย่าง และนั่งทำเวิร์กช็อปไปด้วยกัน สอง วัน ธุรกิจตรงไหนที่เป็นจุดอ่อน ธุรกิจตรงไหนที่เป็นจุดแข็ง แล้วผมเองจะอยู่ในคอร์สสัมมนาตลอดเวลาทั้ง สอง วัน เพื่อที่จะแนะนำแบบเจาะลึกตัวต่อตัวให้สำหรับท่านเพื่อให้ได้เกิดความเข้าใจ แล้วนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่ท่านจะปิ๊งไอเดีย และเอาทฤษฎีและความรู้ต่างๆ ไปประยุกต์ใช้และนำไปปฏิบัติให้ได้เกิดผลสำเร็จที่มากขึ้นใน สอง วันนี้
เฮ้ยแสดงว่าคอร์สแฟรนไชส์จัมป์อัพนี่ รู้ทั้งทฤษฎีรู้ทั้งปฏิบัติได้ทำเวิร์กช็อปด้วย
ใช่ครับ แล้วการที่เราได้เจอหน้ากันตัวต่อตัวทำให้ใจถึงใจตาถึงตาทุกคำถามที่ท่านได้ทำเวิร์กช็อปคลายข้อสงสัยของท่านได้ทุกประเด็นในทุกจุดติดของธุรกิจของท่าน
ผมมีทีมงานแล้วอยากจะลงลึกมากกว่านั้นอีกอยากจะขอเป็นส่วนตัวเลยเฉพาะธุรกิจเรามันจะต้องไปที่ service ไหนครับของไทยแฟรนไชส์เซ็นเตอร์ครับอาจารย์
โปรแกรม Private Consult
ครับ
คือเป็นโปรแกรมที่เฉพาะเจ้าของธุรกิจ ผู้บริหารและพนักงานในองค์กรของท่านสามารถที่จะเข้ามาได้รับความรู้ต่างๆได้ เพราะในหลักสูตร Private Consult จะเป็นการนำเนื้อหาต่างๆ ทั้งหมดมานั่งคุยกันกับท่าน แล้วก็จะเอาความรู้ในแต่ละหัวข้อไปสอบถามข้อมูลในธุรกิจของท่าน วิเคราะห์ธุรกิจของท่าน แล้วเรามา brainstorming กันว่าในธุรกิจของท่านนั้นมีจุดอ่อน หรือมีจุดแข็ง หรือมีจุดที่จะต้องพัฒนาเข้าไปอย่างไร ซึ่งเราจะนำห้าขั้นตอนของการพัฒนาธุรกิจของท่านไปสู่แฟรนไชส์เอามาวิเคราะห์เจาะลึก และโดยเฉพาะเอกสารสำคัญ สี่ ด้านที่เราจะมาดูกัน และโดยเฉพาะเอกสารอะไรที่ท่านมีอยู่แล้วเอาเข้ามา ผมจะสามารถชี้ชัดจะต้องเพิ่มเติมอะไรพัฒนาต่อในมุมไหน แล้วถ้าเกิดในหัวข้อไหน ท่านไม่สามารถที่จะพัฒนาได้ เรามีทีมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะที่จะเข้าไปดูแลท่านในแต่ละหัวข้อได้
โอ้ดีมากๆเลยครับแล้วคอร์สที่เป็นแพ็กเกจ private consult เนี่ยมันเหมาะกับผู้เรียนหรือผู้ที่จะเข้ามาใช้บริการนี้ยังไงบ้างครับอาจารย์
ต้องบอกว่าในโปรแกรมนี้เหมาะอย่างยิ่งเลยสำหรับเจ้าของธุรกิจผู้บริหารหรือพนักงานที่ต้องการความเป็นส่วนตัว แล้วท่านจะมีความรู้แบบเฉพาะตัวต่อตัว one by one เฉพาะแบรนด์ท่านอย่างเดียวหนึ่งวันเต็ม
จะเป็นคนที่กำลังจะเริ่มทำแฟรนไชส์ก็มา private consult ได้
ได้
จะเป็นคนที่เอ้ยทำแฟรนไชส์ไปแล้ว สองสาม สาขาแต่ว่ามีปัญหามีอุปสรรคเจอข้อพิพาทระหว่างซอกับซีก็มา consult ได้
ได้
หรือคนมีเป็นหลักร้อยสาขาอันนี้ก็มีเคสที่ลูกค้าเคยเข้าแพ็กเกจนี้แล้วก็มาได้
และข้อสำคัญเลยก็คือมีคนที่เขาทดลองขายแฟรนไชส์โดยที่เขาไม่มีความรู้และประสบความล้มเหลว
ครับ อืม
แล้วเข้ามาโปรแกรม private consult ให้ผมช่วยแก้เคสของเก่าว่าจะต้องทำอย่างไร แล้วก็เดินหน้าในการพัฒนาธุรกิจของใหม่ไปอย่างไร แล้วบางทีเขาจะชอบมีคำถามของแถมว่าอาจารย์ต้องการที่จะขายแฟรนไชส์ไปต่างประเทศ ผมก็กระซิบความรู้เรื่องนี้ให้ถือว่าเป็นพิเศษเพราะว่า exclusive
หลายหลายคนอยากจะฟังว่าอาจารย์จะกระซิบอะไรแล้ว คนสนใจแล้วอุ้ยอินที่แสดงว่า private มากเอาทีมงานเข้าได้ด้วย
ครับใช่ครับ
วันเดียวจบ
วันเดียวจบสิ่งที่ท่านจะได้และเป็นผลลัพธ์ของทางธุรกิจก็คือ หนึ่ง ความรู้ต่างๆที่ท่านและทีมงานจะได้ สอง ขั้นตอนและกระบวนการของการพัฒนาธุรกิจของท่านต่อไปว่าจะต้องทำอย่างไรในมุมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ branding marketing ออนไลน์ operation พี โอ เอส supply chain การขยายธุรกิจค่า fee สัญญาและอื่นๆอย่างเต็ม max เลยครับ นี่คือกระบวนการเรื่องของ turnkey ที่เราจะเข้าไปช่วยแก้ไขในเรื่องของจุดติดของธุรกิจของท่านไม่ว่าจะเป็น branding เป็น เรื่องของ business model หรือเรื่องอื่น ๆ ใด ๆ ก็ตาม เรายังมีอีก สี่ เอกสารสำคัญที่เราจะ work งานด้วยกัน บางหัวข้อท่านอาจจะมีอยู่แล้วต้องการการพัฒนาปรับปรุง เราก็เข้าไปแนะนำให้ แต่ในบางหัวข้อท่านบอกว่าในหัวข้อนี้ท่านต้องการผู้เชี่ยวชาญ เราก็จะเอาทีมอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญเข้าไปดูแลแล้วก็ service ให้ พอถึงจบในระยะเวลาโครงการนี้ ท่านก็จะได้ให้องค์กรของท่านมีเอกสารพร้อมที่จะขายแฟรนไชส์ได้เลยในทันที
นั่นหมายถึงว่าโปรแกรม Turnkey นี้คือการพัฒนาจากศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำธุรกิจแฟรนไชส์มาก่อน
ถูกต้องครับ
ก็สามารถ develop แบรนด์ตัวเองให้เป็นแฟรนไชส์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มได้ใช่ไหมอาจารย์
ถ้าฟังง่ายๆเลย เหมือนกำลังพัฒนาจากหนอนสู่ดักแด้ แล้วมาเป็นผีเสื้อที่สวยงาม
อ๋อโอเค โอเค เห็นภาพชัดเจนครับ สนใจอยากจะใช้บริการไม่ว่าจะเป็นคอร์สแฟรนไชส์สตาร์ทอัพคอร์สแฟรนไชส์จัมป์อัพโปรแกรม Private Consult โปรแกรม Turnkey โดย ThaiFranchiseCenter และทีมงานอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญด้านแฟรนไชส์โดยเฉพาะ สามารถติดต่อได้ครับที่ LINE แอด thaifranchise หรือโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด มีทีมงานผู้เชี่ยวชาญให้คำตอบตลอดเวลาครับ
ThaiFranchiseCenter เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า หกร้อย แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า สามแสนห้าหมื่น คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์ อยากซื้อแฟรนไชส์ อยากขายแฟรนไชส์ อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด เจ็ด